อยากกินผักบุ้งแบบสดสดบ่พี่น้อง กับตำบักหุ่งแบบสดสดบ่ เก็บขวดไว้เด้อพี่น้อง เอามาปลูกผักบุ้งกัน คันได้ประมาณนี้แล้วพี่น้อง เราก็ ที่แรกมีฝาอยู่เด้อพี่น้อง คันรากมันออกประมาณนี้เราก็เอาฝาขวดออกพี่น้อง หมุนฝาขวดออก เนี่ย ปล่อยรากเขาลงน้ำเลยพี่น้อง นี่ก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง งามครับ คันอยากกินสดสดก็ซื้อพันธุ์เมล็ดมาปลูกพี่น้อง ห่อเดียว ไปเบิ่งวิธีกันเลยพี่น้อง
ง่ายมากพี่น้อง ปลูกผักบุ้งในกวดพี่น้อง เราได้กวดไอ้โคกแล้วเรามาตัดแบบนี้พี่น้อง เนี่ยตัดให้มันขาดปึ๊ดนี่ได้แบบนี้พี่น้อง นี่พี่น้องฝาฝาปิดไว้เด้อพี่น้องเวลาปลูกเราก็มาซี่ตะปูประมาณสี่รูพี่น้อง นี่ซี่ตรงนี้ประมาณนี้พี่น้อง นี่ซี่ซี่ซี่รูเราก็ตั้งไว้แบบนี้พี่น้อง นี่ผักบุ้งเราเราสิปลูกนี่พี่น้อง เอาดินใส่แบบนี้พี่น้อง ใส่อย่าอย่าเต็มคักพี่น้องพอประมาณเราสิเอาไอ้เม็ดผักบุ้งใส่เราก็เอาดินกลบอีกพี่น้อง น้ำใส่พี่น้อง ใส่ประมาณฮอดฝาเลยฝากวดหน่อยหนึ่งพี่น้อง ฝากวดที่เราปิดไว้อะหม้องตะปูเราซี่น้ำมันก็สิขึ้นมันก็สิดูดขึ้นไปพี่น้องโรยเลยพี่น้องผักบุ้งที่เราซื้อมาโรยโรยแล้วก็เอาดินกลบอีกพี่น้อง เอาดินกลบแล้วก็รดน้ำพี่น้องรดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอาไปตั้งไว้เลยพี่น้อง อันนี้ก็ฝากาแฟพี่น้อง กาแฟที่เรากินแล้ว แก้วกาแฟน่ะฝาเขาหุ้มไว้ นี่พี่น้องเราเอาดินใส่แบบเก่านั่นล่ะพี่น้องหม้องหม้องฝากาแฟมันสิมีรูก็เอาขุยบักพร้าวน่ะไอ้นี่ไว้ก่อนเด้อพี่น้องปิดไว้ก่อนกันไอ้ขี้ดินที่ว่าเราเอาลงอะมันมันลงไป เนี่ยพี่น้องใส่น้ำไปให้น้ำฮอดประมาณไอ้หม้องดูดกาแฟน่ะพี่น้องรูหม้องดูดกาแฟเราก็รดน้ำพี่น้องรดน้ำให้ชุ่มเอาไปตั้งไว้ เดี๋ยวเขาก็เกิดแล้วพี่น้องผักบุ้งเรา